والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์เพึงได้รับความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺทุกท่านครับรักบรรดารอซูลโดยเฉพาะรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรักบรรดา บุคคลที่อัลลอฮฺทรงพอพระทัยริยาลุลฮาวะลุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนะครับเรื่องราวของประวัติของประวัติศาสตร์ของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นควรคู่ควรค่าแห่งการจดจำ ควรค่าแห่งการที่จะพูดคุยกันเพราะอะไรครับนี่คือตัวอย่างของบุคคลดีๆที่ปรารถนาที่จะให้ประวัติศาสตร์เหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ถูกนำต่อสานต่อในการที่จะพูดคุยกันบอกเล่าซึ่งกันและกันเนื้อหานั้นมาจากเนื้อแท้นะครับความถ่องแท้ของการรวบรวมของบรรดาอัลเลมอุลามะนะครับนักวิชาการ รวบรวมประวัติศาสตร์เหล่านี้และแน่นอนครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ อะห์ซะนุกิศซะฮาซันกุรอาน ครับเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดจะต้องมาจากหนึ่งจากอัลกุรอานสองจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและวจนะของท่านการบอกกล่าวของท่านการรวบรวมของบรรดาซอฮาบะห์ตาบีตาบินนะครับสลัฟอัลศอลิฮ์ที่เขารวบรวมและเราก็ได้ประโยชน์แห่งความดีงามนี้จากเรื่องราวของประวัติศาสตร์พี่น้องครับเรื่องราวของท่านสุมามะบินอุซานรอฎิยัลลอฮุอันผู้ คว่ำบาตรเศรษฐกิจของชาวมักกะหลังจากที่ท่านนั้น รับอิสลามแล้วนะครับ ตอนตอนก่อนหน้านี้พี่น้องครับเราทราบแล้วว่าท่านสุมามะนั้นรับอิสลาม ต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านนั้นก่อนซึ่งก่อนนั้นท่านเกลียดอิสลามมากเกลียดท่านนบีเกลียดก่อนที่จะเห็นหน้านบีซะด้วยซ้ำแต่วันนี้ นะครับชัยฏอนมันทำงานไม่สำเร็จไม่สามารถที่จะยั่วยุให้กับท่านสุมามะบินอุซานนั้นทำร้ายท่านนบีได้สุดท้ายท่านก็รับอิสลามนะครับณวันนั้นณเพลานั้นณที่เมืองมะดีนะห์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ฮิดายะห์ทางนำนั้นอัลลอฮ์ให้กับผู้ที่ปรารถนาจริงๆอัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนนะครับหัวใจแล้วล่ะครับความนึกคิดต่างๆที่รังเกียจอิสลามเหมือนท่านสุมามะบินอุซานเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าอย่าท้ออย่าระทมนะให้โอกาสให้กำลังใจให้ให้โอกาสกันให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็ขอดุอาให้กันนะครับให้อภัยกันโดยดังนี้เรื่องราวดังนี้เพราะครับหลังจากที่ท่านสุมามะ บินอุซานรับอิสลามแล้วเนี่ยท่านได้พูดอย่างไร ชาว เมืองมะดีนะห์นะครับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเมื่อได้ยินคำกล่าวของท่านสุมามะบินอุซานทุกคนตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกันอย่างเนืองแน่นณวันนั้นที่ได้ทราบว่าท่านสุมามะบินอุซานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัลลอฮุอันรับอิสลามเป็นน้องครับ แล้วก็เขากล่าวต่อไปครับต่อมาเมื่อท่านนั้นได้พูดกับท่านนบีหลังจากที่รับอิสลาม ยารอซูลุลลอฮ์ ยารอซูลุลลอฮ์วัลลอฮิมากานะอะลาซะฮริลอารดิวะจาฮุนอับฆอดุอิลัยยะมินวะจฮิกก่อนหน้านี้ครับในแผ่นดินเนี่ย นะครับไม่มีใครที่ฉันจะเกลียดชังเท่ากับใบหน้าของท่านนบีของตัวของท่านนบีเลย เกลียดก่อนที่จะเห็น แต่วันนี้ท่านสุมามะพูดอย่างไรวะกอดอัศบะฮะวะจะฮุกะอะฮับบัลวูจูฮินกุลลุอิลัย แต่เวลานี้ณเวลานี้ใบหน้าของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นใบหน้าเป็นบุคลิกภาพเป็นชักซียะห์นะครับชักซียะห์หรือบุคลิกบุคลิกภาพของของท่านนบีนั้นเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันใบหน้าของท่าน เป็นใบหน้าฉันที่มีความรักมากเลยนะครับ วัลลอฮิมามันกานะดีนุนอับกอลอิลัยยะมินมินมินดีนิกะฟะอัศบะฮะดีนุกะอะฮับบุลดีนกุลลุอิลัย ฉันไม่เคยเกลียดศาสนาใดเลยที่จะเป็นที่รังเกียจอาบอกออาบอกอคือรังเกียจมากๆเลย แต่เวลานี้อัสบะฮะนะครับกลายเป็นว่าศาสนาที่ท่านได้นำมาเป็นศาสนาที่ฉันรักมากที่สุดมาชาอัลลอฮ์ พี่น้องครับท่าน สุมามะได้สารภาพบอกกับท่านนบีว่าเวลานี้อิสลามดีดุนาอัดดีดีดุนาอัดดีอิสลามดีดุนารอดีตุบิลลาฮิร็อบบะบิลอิสลามมิดีนะวะบิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันยินดีต่ออัลลอฮ์มากฉันยินดีต่อศาสนาของพระองค์ ฉันยินดีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือคำหนึ่งนะครับจากที่ท่าน เอ่อ ท่าน สุมามะได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยังบอกต่อไปอีกครับว่าวัลลอฮิมากานะอะลาซะฮริลอารฎิวะจะฮุกะอับกอลอิลัยวะจะฮิกะวะกัดอัศบะฮะวะจะฮุกะอะฮับบัลวุญูฮิกุลละฮ์วัลมันกานะอับกอลอิลัยมินซาลิกนะครับบอกดังที่นำเรียนว่าศาสนาเนี่ยฉันเกลียดตอนนี้ฉันรักศาสนานี้มากเลยวัลลอฮิมันกานะบาลาดุนอับกอลอิลัย ไม่มีแผ่นดินใดเลย ที่ฉันจะเกลียดมากไปกว่าแผ่นดิน อาหรับแผ่นดินมะดีนะห์นะครับหรือแผ่นดินของท่าน บาลุดุกะอาฮับบะบาลาดินกุลละฮาอิไลแต่เวลาเนี้ยอาฮับ มะดีนะห์กลายเป็นเมืองที่ฉันรักมากที่สุดเป็นแผ่นดินที่ ฉันนั้นรักมากที่สุดนี่คือท่าน สุมามะห์บินอุซาน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับมีคำของอุลามะได้พูดถึงว่า ท่านนบีเคยถามท่านสุมามะห์บินอุซานว่าโอ้สุมามะห์เอ๋ย ทำไมท่านไม่รับอิสลามเล่าณตอนแรกวันสองวันสามวันแรกเนี่ยยาวมายาวไม่ครับ ทำไมล่ะ ท่านสุมามะห์บินอุซานพี่น้องครับ ท่านได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนดังที่ท่านบอกว่าใบหน้าของท่านนบีฉันรักมากเลยนบีครับ ผมไม่ปรารถนาที่จะให้ชาวกุเรชมักกะหรือคนทั้งหลายบอกว่าผมนั้นถูกบังคับให้รับอิสลาม เพราะผมมาคนเดียวอะนะครับแล้วก็ถ้าหากผมถ้าหากว่าผมรับอิสลามวันแรก เขาก็จะบอกว่าผมถูก ท่านจะทำให้ชื่อเกียรติยศของท่านนบีนั้นเสื่อมเสียด้วยทำอิสลามนั้นหมองนะครับด้วยกับสิ่งนี้แต่ผมน่ะทราบไหมว่าท่านนบีครับผม รับอิสลามรักท่านนบีตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้มีโอกาสได้พบกับท่านนบีมาชาอัลลอฮ์ แต่ผมเก็บไว้เพราะไม่ต้องการที่จะให้ใครมาบอกว่าผมนั้นถูกบังคับ ให้รับอิสลาม นี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับเมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงให้ทางนำ นะครับเนื้อแท้ของท่านเลยก็คือว่าปกป้องอิสลาม เหมือนกับท่านสุมามะห์บินอุซานไม่ปรารถนา ที่จะให้ใคร มากล่าวร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับหลังจากนั้น ท่านสุมาก็ท่านสุมามะบินอุซานรอฎิยัลลอฮุอันก็มีโอกาสได้เรียนรู้อิสลามกับท่านนบี นะนี่นะคือคือความปรารถนา คือสิ่งที่ดีงามของท่านสุมามะบินอุซานด้วยครับก็บอกกับท่านนบีเมื่ออยู่ที่เมืองมักกะฮ์ตอนนั้น ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านสุมามะรับอิสลามหลายคนชาวกุเรชมักกะก็เฝ้ารอคอยเพราะว่าท่านสุมามะเนี่ยเคยส่งข่าวไปยังมักกะว่าปีนี้จะไปทำอุมเราะห์นะ นะครับแล้วพวกเขาก็ฝาก ข้อความสำคัญว่าถ้าหากว่าท่านมีโอกาสจะฆ่ามุฮัมมัด สุมามะอย่าปล่อยเวลานั้นไว้ทำแบบนี้เถอะเพราะพวกเราเกลียดอิสลามเกลียดมุฮัมมัดมาก ท่านสุมามะเนี่ยเป็นนักรบบอกอ๋อยินดีด้วยยินดีเลย ถ้าหากว่าฉันได้เจอมุฮัมมัดฉันจะฆ่าเขาพวกนั้นก็เฝ้ารอคอย ความหวังรอคอยข่าวดีนะครับดังนั้นพอปรากฏว่าท่านสุมามะบินอุซาน รับอิสลามแล้ว เรียนรู้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ปรากฏว่าอย่างไรครับซุมมะกอลายารอซูลุลลอฮ์อินนา คอยละกะอา อาคอซันอาคอซันนีวะอานะอุริรุอุมรอนะครับท่านบอกว่าท่านอยู่กับท่านนบีสักพักหนึ่งแล้วก็บอกโอ้นบีครับผมตอนก่อนที่ท่านนบีก่อนที่ผมจะพบกับท่านนบีเนี่ย ผมก็ตั้งใจจะไปทำอุมเราะห์นะ แล้วก็ขอให้ท่านนบีฟามาซาตารออันอัฟอันแต่ตอนนี้ผมรับอิสลามแล้ว ท่านนบีครับช่วยสอนแนะนำการทำอุมเราะห์แบบบริสุทธิ์ อย่างถูกต้องให้ผมด้วยเถิดครับ พี่น้องครับท่านนบีก็สอนแนะนำท่านซูมามะบินอุซานรอฎิยัลลอฮุอันว่าให้ทำแบบนี้นะซูมามะอุมเราะห์แบบที่แบบที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่ทำอย่างถูกเลยนะครับท่านนบีก็สอนและพี่น้องครับพี่น้องไปทำฮัจญ์ใช่ไหมพี่น้องเข้าแผ่นดินฮารอมพี่น้องไปที่มักกะฮ์พี่น้องก็จะกล่าวคำตะลบียะห์คำนี้เป็นคำกล่าวเมื่อ บ่าวของอัลลอฮ์ได้มีโอกาสไปทำฮัจญ์นะครับแล้วก็ไปถึงแผ่นดินฮารอม ก็จะกล่าวคำนี้ฉะนั้นท่านสุมามะเนี่ยอัลลอฮ์ท่านนบีก็ได้สอนการทำคำคำกล่าวเป็นคนแรกนะครับนั่นก็คือลับบัยกัลลอฮุมะลับบัยกลับบัยลาลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละลับบัยกะอินัลฮัมดะวันนิอะมะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะละ คำนี้เป็นคำตัรบียะห์ คำตาลบียะห์นะครับคำที่เมื่อผู้ศรัทธาได้ไปทำฮัจญ์และก็กล่าวฉะนั้นท่านซูมามะบินอุซานจึงเป็นคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ที่เป็นคนกล่าวตัลบียะห์แบบนี้ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย ยินดีแทนท่านซูมามะบินอุซานนะครับฟากานะอวัลมุสลิม อะลาซะฮรินอาร์ดีดาคอละมักกะตะ นะครับนี่คือคำกล่าวแรกนะครับบนหน้าแผ่นดินเลยนะครับท่านเป็นคนแรกที่กล่าวคำตัลบียะห์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย สมัยกุเรชนะครับ กุเรชได้รู้ข่าวแล้วว่า เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย สุมามะก็จะมานะครับเพราะว่าท่านสุมามะอย่างที่นำเรียนว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นกษัตริย์เป็นคนที่มีเกียรติชาวกุเรชก็โดยเฉพาะมีความคิดร่วมกันมีศัตรูร่วมกัน ก็เฝ้ารอว่าเมื่อใดนะ สุมามะจะมายังเมืองมักกะนะครับก็เฝ้ารอคอยกันอย่างนานเลยอากมีดาอักมาดิฮาวะอัตฮัต วัจญะฮัต นะฮวันซาตีนะครับต่อจากนั้นพี่น้องครับเขาก็รอคอยข่าวดีนั่นแหละนะครับจนกระทั่งอะไรได้เกิดขึ้นมาชาอัลลอฮ์ท่านสุมามะไปมักกะจริงๆครับ แต่วันนี้ท่านสุมามะห์บินอุซานไม่ได้ไปกราบไหว้ต่อบรรดาเทวรูปต่างๆท่านสุมามะห์ไม่ได้ไปเชือดสัตว์บูชายัญ ท่านสุมามะห์ไม่ได้ไปกระทำการแบบอุมเราะห์อย่างยุคก่อนๆอย่างการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แต่วันนี้ท่านสุมามะห์บินอุซานไปเวียนรอบกะบะห์ นะครับตะวาฟรอบกะบะห์นะครับแล้วก็กล่าวลับไบกัลลอฮุมาลับไบแล้วก็กล่าวดุอาแล้วก็ทำดังลักษณะ นะครับคือหมายความว่าท่านสุมามะห์เมื่อเข้าไปยัง มักกะห์เนี่ยท่านกล่าวคำนี้ครับลับไบกัลลอฮ์ลับไบกัลลอฮุมาลับไบลับไบกะลาชะรีกะแล้วท่านก็ไปตะวาฟดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้กับท่านนะครับแล้วก็ละหมาดที่นั่น สายตาแห่งความอาฆาตของชาวกุเรชมักกะห์ได้เกิดขึ้นกับท่านสุมามะห์บินอุซาน ตอนได้รับอิสลามแล้วนะได้กล่าวตัลบียะห์แล้วคนแรกซอฮาบะห์คนแรกที่ท่านนบีได้สอนนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ย ท่านสุมามะห์บินอุซานหลังจากรับอิสลามแล้วนะครับไปอุมเราะห์แล้วท่ามกลางสายตาของคนที่เกลียดชังพวกเขาจะทำอย่างไรกับท่านสุมามะห์บินอุซานซอฮาบะห์ของท่านนบีที่กล่าวตัลบียะห์คนแรกในอิสลาม เราขัดหน้าได้พูดคุยกันต่อนะครับวันนี้ จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.